อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูนะคะ ครูแคร์ครูธัญชนกตำสมุทร ในเรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ โรงเรียนบ้านพังปริง อย่างก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูก่อนว่าคำตอบของระบบสมการของเราจะมีทั้งหมดสามรูปแบบ อย่างแรกก็คือมีคำตอบทั้งสองตัวแปร ทั้งสองตัวแปรหมายถึง ตัวแปร x แล้วก็ตัวแปร y นะคะ มีคำตอบทั้งคู่เลย อย่างที่สองก็คือมีคำตอบมากมายไม่จำกัด นั่นหมายถึง x เป็นอะไรก็ได้ และ y เป็นอะไรก็ได้ มีคำตอบได้หลายตัว และอย่างที่สามก็คือไม่มีคำตอบ หรือระบบสมการตัวนี้ไม่เป็นจริงนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยให้หยิบใบงานที่ครูแจกไปให้นะคะขึ้นมา เป็นใบงานเกี่ยวกับระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร มีทั้งหมดห้าข้อนะคะ มาดูกันทีละข้อ ข้อแรกระบบสมการที่ครูให้มาคือ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับศูนย์และ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบยี่สิบสี่นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องตั้งสมการก่อนให้ สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นสมการที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสมการหนึ่งก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบยี่สิบสี่ ให้เป็นสมการที่สอง วิธีการทำครูจะเอาสมการที่หนึ่งบวกกับสมการที่สอง วิธีการบวกตัวแปร x บวกตัวแปร x ตัวแปร y บวกตัวแปร y และจำนวนเต็มต่างๆที่ไม่ติดตัวแปรก็เอามาบวกกันนะคะ แสดงว่าแบ่งเป็นสามกลุ่ม อย่างแรกเลยครูเอาตัวแปร x บวกกับตัวแปร x ตัวแปร x ในสมการที่หนึ่ง นะคะ ก็คือ สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ แล้วก็ ในตัวแปร x ในสมการที่สองก็คือ สาม เอ็กซ์ ดังนั้น สาม เอ็กซ์ บวกกับ สาม เอ็กซ์ จะได้เป็น หก เอ็กซ์ ส่วนลบ สี่ วาย กับบวก สี่ วาย ติดลบกับบวก เพราะฉะนั้น สี่ วาย ตรงนี้จะหายไป คราวนี้มาตัวที่ไม่ติดตัวแปร ศูนย์ บวกกับลบยี่สิบสี่ ก็ได้ลบยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะคะ แก้สมการต่อ หก ตรงนี้คูณกับ x อยู่ ครูย้ายลงมาหารนะคะ จะได้ x เดียวเท่ากับลบยี่สิบสี่ส่วนหก เพราะฉะนั้นลบยี่สิบสี่หารด้วยหก x จึงตอบลบสี่ แสดงว่าตัวแปร x เราหาคำตอบได้แล้ว x ของเราคือลบสี่ ขั้นต่อไปคือการหาค่า y ดังนั้นเราจึงแทนค่า x เท่ากับลบสี่ในสมการไหนสักหนึ่งสมการนะคะ ครูเลือกสมการที่หนึ่ง จะได้ อะไรที่เป็น x อะไรที่เป็น x อยู่ตรงนี้ครูไม่เขียน x แล้วครูจะเปลี่ยนเป็นลบสี่เลย จะได้สามคูณกับลบสี่และต่อด้วยลบ สี่ y เท่ากับศูนย์อันนี้คือสมการที่หนึ่งตัวนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปสามคูณกับลบสี่ได้ลบสิบสองลบ สี่ y เท่ากับศูนย์อ่ะ เพราะฉะนั้นลบ สี่ y เท่ากับสิบสองนั่นคือลบสิบสองตัวนี้ครูย้ายข้ามฝั่งมาจากลบจึงกลายเป็นบวกใช่ไหมคะ คราวนี้ลบสี่ตรงนี้ คูณอยู่กับ y ครูเลยย้ายลงมาหาร จะได้ว่า y เท่ากับสิบสองส่วนด้วยลบสี่ดังนั้น y จึงเท่ากับลบสามได้แล้วคำตอบของเรานะคะ x ในระบบสมการนี้ x คือลบสี่ส่วน y คือลบสามดังนั้นเวลาตอบคำตอบของระบบสมการก็คือคู่อันดับ x y โดยที่ x คือตัวแรกและ y คือตัวด้านหลัง เราจึงเขียนได้ว่าคำตอบของระบบสมการนี้ คือคู่อันดับลบสี่และลบสามค่ะ ต่อข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง สาม x ลบ y เท่ากับเจ็ดและ สี่ x ลบ สาม y ลบสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์อ่ะคราวนี้ มาดู สมการที่หนึ่ง สาม x ลบ y เท่ากับเจ็ดครูให้เป็นสมการที่หนึ่งส่วนอีกหนึ่งสมการ สี่ x ลบ สาม y เท่ากับสิบเอ็ดนั่นคือครูย้ายลบสิบเอ็ดจากด้านซ้ายไปอยู่ด้านขวาเลยนะคะย้ายจากลบสิบเอ็ดไปก็กลายเป็นบวกสิบเอ็ดตรงนี้ให้เป็นสมการที่สองวิธีการทำของข้อนี้ครูจะนำสมการที่หนึ่งมาคูณด้วยสามนั่นหมายความว่านำสามไปคูณทุกตัวในสมการที่หนึ่งเอาสามคูณ สาม x สามไปคูณลบ y แล้วก็สามมาคูณเจ็ดนะคะจะได้เป็น เก้า x ลบ สาม y เท่ากับยี่สิบเอ็ดเกิดเป็นสมการใหม่สมการที่สามนั่นแปลว่าสมการที่หนึ่งของเราไม่เอาแล้วเรามาดูสมการที่สองกับสมการสมการที่สามแทนตอนนี้นะคะ สิ่งที่ครูจะทำต่อก็คือครูจะเอาสมการที่สามตั้งลบด้วยสมการที่สองเพราะฉะนั้นถ้าสมการที่สามตั้งตรงนี้ของครูจะได้เป็น เก้า x ลบกับ สี่ x ใช่ไหมคะเกิดเป็นตัวแรกก็คือเกิดเป็นผลลัพธ์ก็คือ ห้า x ส่วนลบ สาม y ลบลบ สาม y แสดงว่าลบ สาม y บวกกับ สาม y จึงหายไปและตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด จึงเท่ากับสิบเพราะฉะนั้นครูต้องการหาค่า x ค่า x ครูได้แล้ว ห้าติดแค่ห้าอย่างเดียวเองห้าคูณอยู่กับ x ย้ายลงมาหารเพราะฉะนั้น x เดียวของครูก็คือสิบส่วนห้าหรือ x เท่ากับสองใช่ไหมคะเสร็จแล้วได้ค่า x เรียบร้อย วงไว้ก่อนเรารู้แล้ว x เราคือสองเหลือ y ดังนั้นเราจึงแทนค่า ใช่ไหมคะ แทนค่า x เท่ากับสองในสมการอะไรก็ได้หนึ่งสมการหนึ่ง สอง สามแทนได้หมดเลย แต่ครูจะยกตัวอย่างก็คือแทนในสมการที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น x อยู่ในสมการที่หนึ่ง ครูจะเปลี่ยนเป็นเลขสองแทนนะคะ จะได้เป็นสามคูณกับสองลบ y เท่ากับเจ็ด ดังนั้นสามคูณสองคือหก จะกลายเป็นหกลบ y เท่ากับเจ็ด หกเป็นบวกอยู่ย้ายไปกลายเป็นลบ เครื่องหมายหน้า y ตรงนี้เครื่องหมายลบยังอยู่นะคะ เครื่องหมายลบตรงนี้ยังอยู่ หกเป็นบวกย้ายมากลายเป็นลบ เพราะฉะนั้นลบ y จึงเท่ากับเจ็ดลบหก ลบ y คือหนึ่ง ดังนั้น y เดียวก็คือลบหนึ่ง ได้แล้วคำตอบของเรา y คือลบหนึ่ง ดังนั้นคำตอบของระบบสมการคือคู่อันดับ x y โดยที่คู่อันดับนั้นก็คือสองและลบหนึ่งค่ะ ต่อข้อที่สาม ข้อที่สาม x บวก เจ็ด y เท่ากับแปด และ สาม x บวก สอง y เท่ากับห้า ตั้งเป็นสมการที่หนึ่งและสมการที่สองตามลำดับเหมือนเดิม คราวนี้ข้อนี้สิ่งที่ครูจะทำคือ ครูจะเอาสมการที่หนึ่งเนี่ย อ่ะไปจัดไปจัดรูปต่อไปจัดรูปใหม่นะคะ จากสมการที่หนึ่งจะได้ x เท่ากับแปดลบ เจ็ด y นั่นหมายความว่าครูจัดรูปโดยการที่นำบวก เจ็ด y ตรงนี้ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งต่อหลังแปดจากบวกย้ายมาจึงกลายเป็นลบตัวนี้นะคะ ครูให้เป็นสมการที่สามนั่นหมายความว่าสมการที่หนึ่งเราไม่ดูและคราวนี้ดูสมการที่สองกับสมการที่สามแทน คราวนี้ครูจะแทน x เท่ากับแปดลบ เจ็ด y เนี่ยในสมการที่สองก็คืออะไรที่เป็น x อยู่ครูจะไม่เขียน x ครูจะเขียนเป็นแปดลบ เจ็ด y แทน คือ x ตัวนี้ค่ะครูไม่เขียน x แล้วครูจะเขียนเป็นแปดลบ เจ็ด y แทนนะคะจะได้สามคูณกับแปดลบ เจ็ด y บวก สอง y เท่ากับห้าคราวนี้สามคูณอยู่กับวงเล็บนี้นั่นหมายความว่าสามต้องคูณกระจายเข้าไปให้แปดทีหนึ่งแล้วก็ให้ลบ เจ็ด y อีกหนึ่งครั้งนะคะจะได้เป็นยี่สิบสี่ลบ ยี่สิบเอ็ด y บวก สอง y เท่ากับห้าสังเกตสองตัวนี้ติดตัวแปร y แสดงว่าจัดเป็นกลุ่มเดียวกันได้ลบ ยี่สิบเอ็ด y บวกอีก สอง y ดังนั้นจึงได้เป็นลบ สิบเก้า y ตัวนี้ใช่ไหมคะยี่สิบสี่ตัวนี้ยังเหมือนเดิมห้าตัวนี้ยังเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวนี้ลบ ยี่สิบเอ็ด y บวก สอง y เท่ากับลบ สิบเก้า y ดังนั้นยี่สิบสี่เป็นกลุ่มตัวเลขครูจะขอย้ายมาไว้ข้างหลังนี้จะได้เป็นลบ สิบเก้า y เท่ากับห้าลบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นบวกอยู่ย้ายไปกลายเป็นลบใช่ไหมคะ ดังนั้นลบ สิบเก้า y จึงมีค่าเท่ากับลบ สิบเก้า y เดียวจึงมีค่าเท่ากับลบ สิบเก้า ส่วนด้วยลบ สิบเก้า เหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันหารกันผลลัพธ์คือ หนึ่ง นั่นคือ y ของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่ง อ่ะ ข้อนี้แตกต่างจากสองข้อที่ครูสอนมา เพราะว่าข้อนี้เราจะได้ค่า y ก่อน สิ่งที่เราต้องหาต่อไปคือหาค่า x อีกหนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ครูก็แทนค่า y เท่ากับ หนึ่ง ในสมการไหนก็ได้ หนึ่ง สมการ หนึ่ง สอง สาม แทนได้ทุกสมการ เลือกมาแค่หนึ่งสมการ แต่ครูจะแทนในสมการที่หนึ่งให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็น y อยู่ครูจะไม่เขียน y แล้ว ครูจะเขียน หนึ่ง แทน จะได้เป็น x บวกกับ เจ็ด คูณ หนึ่ง เท่ากับ แปด ดังนั้นครูจะได้ x บวก เจ็ด เท่ากับ แปด เจ็ด บวกอยู่ย้ายไปกลายเป็นลบ เพราะฉะนั้น x ของครูจึงตอบ หนึ่ง แสดงว่าข้อนี้คำตอบของระบบสมการของเราก็คือคู่อันดับ หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองค่ะ มาต่อข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ x บวก สอง y ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ และ สอง สอง x บวก สี่ y ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ เหมือนเดิมค่ะ ตั้งเป็นสมการที่หนึ่งและสมการที่สอง แต่สมการที่สองของครูลบห้าตรงนี้ ครูย้ายไปไว้อีกฝั่งหนึ่งจึงกลายเป็นห้าตัวนี้แทนนะคะ คราวนี้ครูบอกว่าให้ดูที่สมการที่หนึ่ง สมการที่หนึ่งของครูครูนำมาคูณสอง หมายความว่าเอาสองคูณไปให้ทุกตัว คูณ x ทีหนึ่งกลายเป็น สอง x คูณบวก สอง y กลายเป็นบวก สี่ y คูณหนึ่งจึงได้สอง เกิดเป็นสมการใหม่คือสมการที่สาม พอเป็นสมการที่สาม คราวนี้เราดูสองสมการนี้แหละ มาดูสมการที่หนึ่งกับสมการที่สามแทน ครูบอกว่าครูเอาสมการที่สองตั้ง ลบด้วยสมการที่สาม นั่นหมายความว่า ตัวนี้ลบกัน ตัวนี้ลบกัน แล้วก็ตัวนี้ลบกัน นั่นหมายถึง สอง x ลบ สอง x ได้ศูนย์ ถูกไหมคะ บวกกับ สี่ y ลบ สี่ y ก็ได้ศูนย์ ฝั่งนี้หลังเครื่องหมายเท่ากับ ห้าลบสอง เหลือสาม จะได้แบบนี้ ศูนย์ เท่ากับสาม ซึ่ง ศูนย์ เท่ากับสาม เนี่ย สมการไม่เป็นจริง ถ้าสมการไม่เป็นจริงแบบนี้เราจึงสรุปได้ทันทีว่าระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบนะคะ ข้อต่อไปข้อสุดท้าย สี่ x เท่ากับ สาม y บวก สิบสอง และ x เท่ากับเศษสามส่วน สี่ y บวกสาม ตั้งเป็นสมการที่หนึ่งและสมการที่สองเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้สิ่งที่ครูจะทำก็คือครูบอกว่าครูนำสมการที่สองเนี่ยมาคูณด้วยสี่ทั้งสมการ เอาสี่คูณเข้าไป สี่คูณเข้าไป สี่คูณเข้าไปทั้งสามตัว จะได้เป็น สี่ x เท่ากับ สาม y บวกสิบสอง เศษส่วนตัวนี้สี่คูณเข้าไปใช่ไหมคะสี่ตัดกับสี่จึงหมดเหลือแค่ สาม y เห็นไหมคะ เท่ากับสี่คูณสามคือสิบสองตัวนี้ ให้เป็นสมการที่สาม คราวนี้นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นคือสมการที่สามตัวนี้ที่เราได้มา กับสมการที่หนึ่งที่เราตั้งไว้ตอนแรก มีรูปร่างลักษณะเหมือนกันเลย ดังนั้นจะเห็นว่าสมการที่หนึ่งกับสมการที่สามเนี่ยคือตัวเดียวกัน หรือมีค่าเท่ากันนั่นเอง ซึ่งสมการเป็นจริงค่ะ เพราะว่าทั้งสองตัวมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยว่าระบบสมการนี้มีคำตอบเหมือนกัน แล้วก็มีคำตอบที่มากมายไม่จำกัด นั่นหมายความว่า x สามารถเป็นอะไรก็ได้ และ y ก็เป็นอะไรก็ได้ x เป็นได้หมดเลยค่ะ ทั้งจำนวนเต็มลบ เต็มศูนย์ เต็มบวก หรือจำนวนที่เป็นเศษส่วนทศนิยม หรือจำนวนที่ติด square root ได้หมดเลยค่ะ ทั้ง x และ y นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ